สวัสดีครับ ผมพ่อหมอหมาขาวเองครับ วันนี้นะครับ พ่อหมอหมาขาวก็จะมาทำนายดวงในหัวข้อเรื่องหกราศีจังหวะขาขึ้น บุญพาวาสนาส่งพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีนะครับ เราไปฟังกันดีกว่าครับว่าหกราศีนี้มีราศีไหนบ้างที่มีโอกาสจะได้เป็นเศรษฐีในเร็วๆนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลย ราศีที่หนึ่งนะครับราศีมีน ในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ทำอะไรก็จะดี ทำอะไรก็จะปัง ชีวิตก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ การเงินและการงานอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ เงินทองไหลมาเทมา รายรับเข้ามาหลายช่องทางกันเลย ทำมาหากินคล่องตัว การงานราบรื่น ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูและให้การสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะครับ มีโอกาสจะได้ปรับตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายให้ทำงานใหญ่ บอกเลยว่าเตรียมตัวรับความปังได้เลย เพราะคุณจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามาก รับทรัพย์แบบจุกๆไปเลยนะครับ มาต่อกันที่ราศีที่สองนะครับ ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนั้น พื้นฐานดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก วาสนาดีมีทรัพย์ ยิ่งทำบุญยิ่งรวย เพราะจะช่วยส่งเสริมดวงให้ปังมากขึ้นกว่าเดิม ส่งผลให้คุณนั้นพบเจอแต่คนที่ดี มีคนเมตตาอุปถัมภ์ เงินทองหล่นทับ แถมโชคลาภโดดเด่นมาก มีเกณฑ์รับทรัพย์ใหญ่แบบจัดเต็มกันเลย คิดเงินก็ได้เงินนะครับ คิดทองก็ได้ทอง เส้นทางการเป็นเศรษฐีกำลังจะเข้ามา รวยแล้วรวยอีก รวยแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย ราศีที่สามนะครับ ราศีมิถุน สำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะครับ เพราะหากคิดที่จะลงมือทำอะไรก็จะมีแต่ความสำเร็จ ดวงดีดวงเด่น เทวดาเปิดทางให้รวย ชีวิตของคุณจะมีแต่การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรียกได้ว่าดวงเฮงแบบตะโกน ตะโกนรับความรวยอะครับ สิ่งที่รอคอยจะสำเร็จสมหวังดังใจ คุณจะใช้เงินเก่ง แต่ก็หาเงินเก่งเช่นกันราศีที่สี่นะครับ ราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎนั้น บอกเลยว่าดวงชะตาของคุณปังสุดๆไปเลย เพราะช่วงนี้บุญพาวาสนาส่ง ให้ชีวิตของคุณนั้นเจริญรุ่งเรือง ยืนหนึ่งทุกด้าน ดวงปังทุกเรื่อง หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะครับ มีโอกาสจะได้เงินก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลย หรือจะได้ของใหม่เร็วๆนี้ เช่นบ้านใหม่รถใหม่เป็นต้นนะครับ ถือได้ว่าชีวิตของคุณจะก้าวหน้าสู่ความมั่นคง ชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยสมใจนึก สิ่งที่คิดไว้จะสำเร็จทุกประการนะครับ ราศีที่ห้านะครับ ราศีกัน ในช่วงนี้ชาวราศีกัน ดวงชะตาดีมีทรัพย์ เด่นในเรื่องของการเงิน และความรักมากเป็นพิเศษ คนโสดมีโอกาสจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ แถมเป็นสายเปย์ตัวพ่อตัวแม่กันเลย อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนูตกถังข้าวสารนะครับ คนรักของคุณจะพารวย คุณจะเจอแต่ความรักที่ดี นำพาให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ขอแอบกระซิบนะครับ ว่าจะได้เจอกันแบบปุ๊บปั๊บแต่รักกันยืนยาว นอกจากนั้นยังมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่จากความพิศวาสอีกด้วย ราศีสุดท้ายนะครับ ราศีธนูสำหรับชาวราศีธนูนั้น ชีวิตของคุณเรียกได้ว่าโดดเด่นมาก และมีชื่อเสียงแบบสุดๆไปเลย เพราะการงานพาปัง คุณจะมีชื่อเสียงจากการทำงาน แถมเงินทองจะไหลมาเทมาอีกด้วย รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง งานประจำหรืองานนอก จะได้แบบควบสอง ทำงานมากกว่าหนึ่งงานขึ้นไปจะดีมาก ส่งผลให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสำเร็จ อนาคตของคุณไกลมากนะครับ อาจจะได้กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เร็วๆนี้ด้วยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนายของหกราศีนี้ พ่อหมอหมาขาวก็ขอให้หกราศีนี้นะครับ ได้เป็นเศรษฐีในเร็ววันนะครับ พ่อหมอหมาขาวขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลย ที่ร่วมกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเพจดวงดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ